ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องแตงโมพารวยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิมาเบิ่งแนวทางอาหารปู่เนาะค่ะ ว่ามื้อนี้ปู่สิมีอิหยังได้รับประทานอาหารแลงเนาะปู่เนาะ
สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องเด้อ มื้อนี้เพิ่นบาเพิ่นบนหมูหันไว้เด้อปู่เด้อ จัดให้ตามที่เพิ่นบนเพิ่นบาไว้ เพิ่นโอนปัจจุปัจจัยมาร่วมถวายปู่ นิมนต์เด้อปู่เด้อ อัญเชิญกินข้าวกินปลาอาหารที่ลูกหลานนำมาร่วมถวาย นิมนต์เด้อปู่เด้อ สาธุ อัญเชิญ อัญเชิญปู่ตาปู่ภูมิ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณแห่งนี้ล่ะ มารับเอา อันนี้คือเพิ่นบนไว้ค่ะ
เพิ่นโชคเพิ่นมาหมดแล้ว
ค่ะ เพิ่นแก้บนว่าให้แม่ครูไปจัดการให้เด้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยโอนปัจจุปัจจัยมาให้ไปเอาหมูหันมาสองตัวว่าซั่น พร้อมเครื่องดื่มมาร่วมถวายให้ปู่แด่ กับคำหมากคำพลูนี่ล่ะ เพิ่นก็ว่าแก้บาแก้บนให้เด้อว่าซั่น เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นมาบ่ได้ ค่ะ นี่ล่ะ คันมาบ่ได้อยู่ทางไกลนี่เด้อค่ะเด้อ ก็คือแม่ครูเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนี่ล่ะ คือเพิ่นจัดมื้อวานแม่นไก่ปักกิ่ง เป็ดปักกิ่ง บ่แม่นไก่ปักกิ่งเป็ด <laughs> อันนี้แม่นหมูเด้อค่ะ หมูหัน
หมูปักกิ่งอีก
หมูปักกิ่งนี่ ผู้สิจำผิดชื่อ ผู้สิจำผิดชื่อเลย
ตัวใหญ่กว่า
นิมนต์เด้อปู่เด้อ ฝากอาหารลูกหลานนำร่วมถวาย นั่นแหละ ร่วมถวายมาให้ปู่ฉันว่าซั่น เพราะว่าได้บนเพิ่นไว้แล้ว มันสำเร็จตามที่เพิ่นเว้านั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยให้แม่ครูจัดการให้ไป ปู่ตาเพิ่นก็รับไปเด้อค่ะเด้อ ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่นี่ล่ะ เพราะว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นก็บ่ฉันเนาะ เป็นผลหมากรากไม้ของปู่ทั้งนั้นค่ะ พร้อมทั้งมาหลอกมาไล่นั่นแหละ อันนี้เขาคือของปู่ตาปู่ภูมิค่ะ
ครับผม
อันนี้มันปู่เด้อ ปู่เด้อ
ค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโมพารวยก็สิพาพี่พาน้องไปตามต่อแนวทางปู่ตาเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปต่อเลยเนาะค่ะเนาะ
จากเลี้ยงปู่นะครับเนาะ เพิ่นมาเลี้ยงหอประทับ มาฟังแม่ครูเพิ่นสิมีเรื่องเล่า สำหรับมื้อนี้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เป็นแลงวันที่
สวัสดีค่ะ
27แล้วค่ะแม่ครู
27 เอ้ย27เนาะใกล้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จวนจ่อมอไกลมาแล้วเหลือ3มื้อ4มื้อก็สิได้ฟังข่าวดีแล้วแม่นบ่
27 เศรษฐีใหม่
เออเศรษฐีใหม่ผู้ใดสิได้เป็นเศรษฐีใหม่ เอาอวยพรให้ FC เด้อสุผู้สุคน มีโชคมีหมาน อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะเด้ออธิษฐาน บางเทื่อบางทีความฝัน
ค่ะ
หรือว่าคำอธิษฐานเราเป็นจริงได้เนาะค่ะเนาะอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจอยู่ที่เฮาศรัทธานั่นล่ะหาบางเทื่อบางทีมันก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่มองบ่เห็นมื้อนี้อาจสิทุกข์สิยาก อาจสิบ่มีฮอดสิอยู่สิกินพู้นล่ะบางเทื่อบางทีมื้อหนึ่งอาจสิพลิกผันชีวิตได้มันบ่แน่นอนของหมู่นี้เนาะ
ครับผม
ของเสี่ยงโชคอยู่กับศีลชะตาวาสนาคือปู่ว่านั่นล่ะถึงเวลาเพิ่นสิผลักดันให้เราเข้าไปก็สิได้คือจั่งเพิ่นมาบามาบนปู่นี่ล่ะ เพิ่นบาเพิ่นบนปู่ เพิ่นว่าอันหมูหันให้แม่ครูจัดการให้ได้เด้อว่าซั่นพร้อมเครื่องดื่มถวายปู่คำหมากคำพลู
ครับ
คือสิ่งที่เพิ่นเว้ากับปู่ไว้มันสำเร็จ มันสำเร็จเสร็จสิ้นเพิ่นก็แก้บนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ โทรมาหาแม่ครูว่าให้จัดการให้ได้บ่เพราะว่าอยู่ไกลมาบ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ไกลมันก็คือว่าล่ะเนาะช่วงนี้มันก็โควิดอยู่เฮาก็พักๆผ่อนๆซะก่อน คือมีหยังก็โทรคุยกับแม่ครูได้เด้อค่ะเด้อ คือ เลขเบอร์โทรบ่เลขบัญชี <laughs> อย่าเว้าผิด เบอร์โทรแม่ครู 062 423 2901 062 423 2901 บางเทื่อบางทีห่าลางเทื่อเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปหนึ่งเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปหนึ่งเพิ่นก็ได้ยินอันเบอร์โทรคันโทรหาแม่ครูบ่ทันได้รับ บางเทื่อบางทีเดี๋ยวนี้แบตแม่ครูหมดก็เสียบไฟไว้ <laughs> เสียบแบตไว้ข้างล่างบ่ได้รับค่ะหาแล้วธุระเสร็จธุระของปู่แล้วแม่ครูก็ จั่งโทรมาใหม่หาเทื่อก็ LINE ถิ้มไว้ก็ได้ทักมาว่าต้องการหยังแบบใดพิมพ์เข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิตอบเด้อค่ะเด้อ ก็คือเว้าเรื่องความฝันบัดนี้พ่อไสวก็บ่ได้ยินนำเนาะ
ครับผม
อันฝันแต่ก่อนๆเด้พ่อไหว
อืม
ฝันได้62
โอ้ครับ
แต่ว่าก็บ่ชัดเจนขนาดใดนั่นดอก เพียงแต่ว่าได้ยินนาคใหญ่ฮ้องขึ้นมานี่เด้เลข62ว่าจั่งซี้
ครับ
อันแรกๆเด้นี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันล่าสุดมื้อคืนวานบ่เคยเจี๊ยบ
ค่ะ
แม่ครูล่ะฝันไปนั่งเฮียงกันกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่ามีไม้แผ่นหนึ่งเท่าฝ่ามือนี่ล่ะยาวคาศอก
อืมอืมอืมครับ
เอาเบิ่งเอาผู้ใดอยากได้เบิ่งเอาว่าซั่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสีเลือนลางอยู่ดอก
ครับ อืม
เบิ่งไปเบิ่งมาก็เห็นเลข 79
ค่ะ
โอ้ครับ
แม่ครูเลยเห็นเลข79
โอ้ ว่ามันขึ้นแล้วบ่
บ่
นั่นดิ
เบิ่งไปเบิ่งมามันเป็นหยังคือแดงกับดำ
<laughs> เท่แล้วว่ามันเลขขึ้นแล้ว
บ่ได้แต่มันไปถือธูปปู่
ถูก
เออ
มันเป็นลายเขียนมือใส่มือหั่นดอกเทิงแดงเทิงดำเด้อ
เออ เออ เออ
มือสีมือแล้ว
อันนั้น
อืม
ประเทศให้คนเบิ่งเอาไปคือเป็นแดงกับดำมันเนาะ
เออเออ
นั่นล่ะอันนี้คือความฝันจักสิ ตรงบ่ตรงอันนี้มันความฝันเนาะค่ะเนาะเสี่ยงไว้เสี่ยงไว้ห่าลางเทื่อก็หามันไปตรงกับความฝันของผู้อื่น
ครับครับ ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆแม่ครูซื้อไว้แล้วเด้อค่ะ7997นี่ล่ะค่ะ
โอ้
นี่ล่ะซื้อไว้แล้วค่ะ
ครับเบิ่งเอาเด้อ FC ครับแล้วก็จดไว้เด้อครับเด้อ
ค่ะ นี่ล่ะ นั่นล่ะเพราะว่าอยากให้ FC ได้เนาะเว้าก็เว้าแม่ครูก็อธิษฐานเพื่อสู่ผู้สู่คนเพราะว่าเพิ่นร่วมใจกันมาสร้างบุญ
ครับ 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 ครับ
เป็นบุญกุศลใหญ่แม่ครูก็ปลื้มปีติอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันยังว่าแม่ครูก็ ให้ว่าภูมิใจพอใจที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างมามันเป็นรูปเป็นร่างให้ได้เนาะ
ครับ
พร้อมใจกันทั้ง FC ไกลไกลต่างประเทศเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศหลายผู้หลายคน ให้ว่าพญานาคก็ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นลงสีเรียบร้อยแล้วสีอย่างสวยงาม
สีเขียวนะแม่ครู
อืม
แต่ว่าเฮาเห็นแล้วเฮาสบายตาสบายใจ
อืม
คือเฮาภูมิใจเฮาได้สร้างให้พ่อเฮาจังซี้
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นแต่เพิ่นก็สามารถที่ดลบันดาลให้ลูกให้หลานวิตกรรมวิตเวรวิตหนี้วิตสินได้คือแม่ครูนี่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่ครูปฏิบัติมาทั้งสายของปู่ชีปะขาวเนาะค่ะปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาพร้อมทั้งปู่บุญคุ้มปู่ภูมิอยู่นี่ล่ะ แล้วก็เพิ่นก็ซอยสร้างพญานาคเข้าวัดเข้าวา โดยแรงบันดลบันดาลนี่ล่ะของปู่ชีปะขาวองค์ปู่ใหญ่เฮา ให้ลูกให้หลานได้ซอยกันสร้างทั่วโลก ผู้ใดอยากซอยสร้างหรือว่าผู้ใดตั้งจิตอธิษฐานบ่มีเงินสร้างตั้งจิตอธิษฐานก็ได้บุญปู่ว่า แล้วก็โดยแรงอธิษฐานเพิ่นผู้ละคนไปฝันได้บ่มีเงินดอกเลยไปขอเซ็นเขาว่าซั่น
ครับ อืม อืม
ก็ได้รางวัลว่าหันรางวัลที่สองเพิ่นยังได้ขนาดเพิ่นจนได้เซ็นลอตเตอรี่ว่าต่อไปอันนี้คือตัวอย่างค่ะมันหลายผู้หลายคน
ครับ ครับ
แล้วเลขที่ปู่ทักเมื่อวานนี่แม่ครูไปตลาดไปซื้ออันเป็ดปักกิ่งนั่นแหละ
ครับ
อืม
ไปแม่ครูได้ไปหารอเบิ่ง9779นี่ล่ะก็เลยเหมามาร้านนึง ร้านแรกถามว่ามี40บ่มี ร้านที่สองเพิ่นก็นอนหลับอีหลีนั่นล่ะปู่ก็เว้าเมื่อวานแต่
เออครับ
บ่ไหวบ่ได้มาเนาะ
ครับผมครับ
บ่ไหวบ่ฮู้จักปู่ได้ว่านอนหลับเสยโกนกอกมันมึนตาขึ้น40ว่าซั่น <laughs> แล้วก็สิเว้าของเราบัดนี้แม่ครูก็เลยเอาหมดว่าซั่น
เออครับผม
ก็เลยได้ 20แค่นี้ล่ะ
ครับโอ้40 2 7
ก็ได้ 40 นี่ล่ะ
ที่มาของ 40
นี่ที่มาของ
เออ โอ้ครับ
40 เขามืดตาหมอกกอกเอาบ่40ว่าซั่นปู่ทักกันน่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
เอา
ครับ
หามันแม่นเนาะอันนี้ก็
ครับผมครับ
แม่ครูก็บ่การันตีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เออ นี่ล่ะให้เสี่ยงเบิ่งเสี่ยงโชคเบิ่ง <laughs> นี่ล่ะตื่นขึ้นมากอกบัดนึง40ว่าติ
<laughs>
เออแม่ครูก็เลยบอกว่าเอามีเท่าไหร่เอาหมด
เออมีเท่าไหร่เอาหมด
โอ้
มีมาสัก 2ใบ
เออ เออ
สิเป็นสิ้นสัตตาแม่ครูได้เท่านี้เนาะ
ครับ
ได้เท่านี้ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ว่าแต่เอฟซีทางไกล ทางไกล ทางไกล
เออ
ให้เพิ่นได้ ว่าต่อไปให้เพิ่นได้สู่ผู้สู่คน ก็บ่ได้รางวัลที่ 1 ก็บ่เป็นหยังแม่ครู ขอให้ได้พาหมู่เฮ็ดหมู่สร้างก็พอใจแล้วค่ะ
ครับ
เออ ได้พอใจ ได้พาเพิ่นสร้างก็ถือว่าเป็นบุญแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เออ ได้สร้างทั้งวัดทั้งวา ทั้งวัดโนนจำปา แล้วก็วันที่ 31 แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นกฐิน กองกฐินไปถวายบ้านเตาไหเด้อค่ะเด้อ
ครับ บ้านเตาไห
ผู้ใดอยากร่วมแรงร่วมใจก็ยกมืออนุโมทนาสาธุไปนำกัน แล้วก็วันที่ 6 ที่ 7 วัดปู่เททอง
ครับ
นั่นล่ะ หม่องที่แม่ครูไปสร้างเป็นหลักใหญ่เนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ สร้างพระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ก็ขึ้นแล้วเด้เกียบ เพิ่นกำลังมัดเข้าโครงแล้วเพิ่นเอาหัวของอันพระสังกัจจายน์ เพิ่นจมขึ้น เพิ่นจมบ่ขึ้น สามคนจมบ่ขึ้น
โอ้
แปดคนเพิ่นว่า เจ็ดแปดคนพู้นนี่ ต้องได้ใส่ช่างผู้เพิ่นสร้างพญานาคนำ ให้ซอยอุ้มขึ้นนะ บ่แม่นธรรมดา ให้ว่าสามคนสี่คนบ่ขึ้น เพิ่นสิเอาเศียรเพิ่นไว้ใจกลางของอันพระสังกัจจายน์นี่ล่ะเป็นหัวใจเพิ่น ให้ว่าแล้วก็พร้อมทั้งเหรียญนี่ล่ะ เหรียญอันทองเหลืองเนาะ เหรียญทองเหลืองทองแดง
อ๋อ เหรียญ 25 สตางค์แล้วแม่
นั่นล่ะ 25 สตางค์นี่ล่ะ แม่ครู
สิได้นำไปใส่
แม่ครูขอดไว้อยู่ก็สิไปใส่หม่องท้องหม่องพุงเพิ่นเอาไปใส่ในร่างกายเพิ่นนั่นล่ะ เออ ผู้ใดมีเพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจฝากมาหลายอยู่ค่ะ
ครับ
ก็สิได้หาบไปพุ้นล่ะ
<laughs>
เพราะว่าพระสังกัจจายน์เพิ่นพุงใหญ่เนาะ เพิ่นกินอิ่มกินเต็ม ให้ลูกหลานได้กินอิ่มกินเต็ม เพิ่นก็โปรดภายนี่ล่ะ สายเสี่ยงโชคมานำกัน
ครับ
ลืมบอกนี่ล่ะ อันนี้ก็เพิ่นอยากส่งพัสดุมานี่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็อันสาลีโทรเพิ่นเขียนผิดอยู่ค่ะ เพราะว่ามันต้องเป็นรอเรือเด้อค่ะบ่เป็นลอลิง
ครับ
นี่ล่ะค่ะ ที่อยู่ตามที่อยู่นี่เด้อค่ะ
ที่อยู่เด้อครับ
ผู้เพิ่นอยากส่งพัสดุมา
ครับ
นี่ค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอได้อค่ะเด้อค่ะ
แคปหน้าจอเอาเบอร์โทรแม่ครูก็อยู่นี่ล่ะ เพราะว่าอันเอฟซีเพิ่นเฮ็ดมาให้ อันนี้เอฟซีเพิ่นเฮ็ดมา นี่ล่ะค่ะ บาตรก็ได้แล้วล่ะ บาตรเพิ่นก็ ซึ่งเพิ่นร่วมมันฝากปัจจุปัจจัยไปนั่นนำ มันสามวัดเนาะ สามวัด เทิงผ้าไตรผ้าหยังหลายอย่าง เออ เทิงอิหยังก็เขาเอิ้นกัน
โปรยทาน
โปรยทานมันก็ละ
โอ้ เอาบ่เอาอัน
โปรยทานพร้อม 56 รายการเด้อพ่อ
บ่เอาลอตเตอรี่ห่อติ
เออ ลอตเตอรี่ห่อเตี้ย
เออ
อันมีผู้ดูเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่เด้ล่ะ
เป็นหัว
วันก็เฮ็ดได้อยู่
มันหลายอยู่
แต่ว่าคันมี
ใส่ให้เป็นประโยชน์
ใส่เป็นประโยชน์ ผู้ลางคนก็ได้ ก็สิได้เอาหางลอตเตอรี่ไปซื้อเด้อ แม่น ที่วันที่ 6 เพิ่น
มันมีอัน
วันที่ 31 ก็โปรยทานได้เด้อล่ะวัน เฮ็ดใส่วันที่ 31 ก็ได้ ลอตเตอรี่หลายแล้วบ่มีแนวเฮ็ด แจกเขาเจ้าไป <laughs> มื้อนั้นล่ะ ใส่มันเป็นประโยชน์บ่เอาไว้
แม่นครับ ตามนั้นนะครับเด้อ บัดนี้เรามาฟังปู่แล้วครับ
ค่ะ เพิ่นฝากมาให้ปู่หลายหลาย บ่อยู่ผาเบียงเนาะปู่ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ นะโมพุทโธ ข้าขอปู่ตา รับคำนิมนต์เด้อปู่เด้อ เพิ่นถวายอาหารการกินแก้บน เพิ่นแก้บนไว้ให้ปู่ขาว